อการเจรเมื่อกรรมาถา,านขอมันรดท่านพุทธบริษัทที่พระพุทธเจ้าต้องการก็คือว่าต้องการให้ทุกคนไปนิพพานตอนนี้การที่ต้องการไปนิพพานก็ต้องหมายถึงว่าการปฏิบัติจะต้องเข้าถึงความเป็นพระอริยเจ้าเบื้องสูงคือเป็นพระอรหันต์ตอนนี้ก็ย่าขอพูดเป็นตอนระยะไป ถ้าหากว่าบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลายมีความมั่นใจในปฏิปทาและก็หวังนิพพานในชาตินี้ทิ่งที่ต้องปฏิบัติเป็นประจำก็คือหนึ่งทานการให้ทานการให้ในกหมายความเราจะมีให้เวลานี้หรือ,อยังไม่มีก็ไม่สําคัญถ้ามีแล้วพอมีโอกาสจะให้ได้เราจะให้ ถ้าโอกาสให้ยังไม่มีหรืยังไม่มีจะให้ตั้งใจคิดว่าถ้าเรามีเรามีของที่พึงให้ทานได้เราจะให้โอกาสใดที่มึงมีผู้รับทานเราจะให้ตั้งใจว่าอย่างนี้ท่านอว่าจาคานุสติกรรมฐานเป็นกรรมฐานตัดโลภความโลภต่อมาก็บรรดาแท่พุทธบริษัทต้องทรงสินให้บริสุทธิ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องไปสินพรมจันคือสินแปลเพราะชินแปลนี่เป็นกำลังใจตัดโทสะความโกรธหลังจากนั้นก็จะริญภาวนาภาวนาน,นี่มีสองอย่างคือสมถภาวนากับวิปัสนาภาวนาสมถภาวนากับวิปัสนาภาวนานี่ต้องทําพร้อมกันมันแยกกันไม่ออก คือว่าอันดับแรกกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกทำจิตให้ทรงตัวนี่ว่ากันเฉพาะท่านยีปนิพานในชาตินี้นะแล้วก็หันจิตเข้ามาดูร่างกายเพราะร่างกายข่าเรานี้ไม่ช้าไม่นา,นานนักไปก็ต้องตายในเมื่อมีจิตวิญญาณออกจากร่างไปแล้วมันก็ต้องนอน,นอนทับผมพื้นแผ่นดิน มีคนเขาทอดทิ้งแล้วคนที่รักเราที่สุดเวลาตายแล้วคนเลกรักเขาก็ทอดทิ้งไปเหมือนกับทอดไม้ที่ไร้ประโยชน์ให้พิจารณาร่างกายเป็นสำัญว่าร่างกายเป็นอิจังเป็นของไม่เที่ยงร่างกายเป็นทุกร่างกายเป็นนาาิหลังจากนั้นก็นจิตจ,จับพระนิพพานเป็นอารมณ์นี่เพราะท่านีต้องการนิพพานเนี่ย ถ้าท่านที่มีความต้องการจะตัดอใบภูมมเด็ดขาดมีความรู้สึกว่าชาตินี้ตั้งแต่ชาตินี้เป็นต้นไปขึ้นชื่อว่ากายเกิดเป็นสัตว์นรกก็ไม่มีเป็นเปรตก็ไม่มีแบลสระกายก็ไม่มีเป็นสัตวิชัยก็ไม่มีสม่ไหเราอย่างตามที่สุดเราจะเกิดเป็นมนุษย์ที่มีความสุขหรือเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าเป็นพรหม ถ้ามีความต้องการอย่างนี้คือไม่ต้องการลงบายภูมิให้พยายามตัดสัญชนณสามรายการสัญญาณสามรายการข้อแรกกนหนึ่งให้มีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าร่างกายนี้มันต้องเป็นทุกมันต้องตายร่างกายของเราที่ทรงอยู่นี่มันต้องตายตายแน่มีความเชื่อมันร่างกายต้องตายทีอว่าเป็นเรื่องธรรมดา แต่ก่อนที่ตายเราจะส่งความดีป้องกันอบายภูมิขึ้นหนึ่งยอมเคารพนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ยอมรับนับถือด้วยความเป็นจริงและริการที่สามต่อไปตั้งใจรักษาสินห้าหรือกำรมนสิบให้ครบถ้วนอันดับแรกจะรักษาสินห้าครบก็ได้ต่อไปก็รักษากำรมนสิบให้ครบถ้วน ถ้าอย่างนี้บรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกคนที่ปฏิบัติได้อย่างนี้ขึ้นชื่อว่าบาปเก่าๆทั้งหมดที่ทำมาแล้วแต่อดีตัทั้งปัจจุบันจะไม่สามารถให้โทษท่านคือเวลาท่านตายแล้วบาปทั้งหมดไม่สามารถลงโทษคือมันคือมีกำลังบุญเหลือบาป แ้่ท่านก็ไม่ต้องตกนรกเพราะการฆ่าสัตว์รักทรัพย์พุทธิภิกษินการเป็นต้นมาในการก่อนก็มีอย่างเดียวถ้าตายจากความเป็นคนเป็นสีวดาบ้างเป็นนางฟ้าบ้างเป็นพรมบ้างต่างกำลังใจคนจากความเป็นสดาเป็นนางฟ้าเป็นพรมกลับมาเกิดเป็นคนตายจากคนใหม่ก็เป็นสวดาบ้างเป็นนางฟ้าบ้างเป็นพรมบ้งางตามกำลังบารมี รวมความว่าไม่ต้องลงอบายปูแต่ว่าถ้าทําได้อย่างนี้ถึงไม่กลับมาเกิดเป็นคนก็เป็นคนไม่มากนักไม่นานนักปนิพานถ้ามีกำลังใจอย่างต่ำ <c oughs> ก็เกิดเป็นคนอีกเจ็ดชาติถ้ามีกำลังใจอย่างกลางก็เกิดเป็นคนอีกสามชาติถ้ามีกำลังใจเข้มข้นก็เกิดเป็นคนอีกชาติเดียวเป็นปณนิพาน นี่ว่ากาันถึงท่านที่มีกำลังใจเข้มข้นไปลกลางหวังไม่ต้องการลงอบายภูมิทุกชาติถ้ายังจะเกิดกี่ชาติก็ตามไม่ต้องการลงอบายภูมิก่อนนี้ไปก็ยังพูดถึงอารมณ์ใจปกติขรนดาญาโยมบริษัทที่มีกำลังใจยังไม่เข้มข้นนักคิดว่าชาตินี้เราไม่ลงอบายภูมิได้ก็ดีแล้ว ถ้าต,ตายจากความเป็นคนเราจะเกิดเป็นเทวดาก็เอาจะเกิดเป็นนางฟ้าก็เอาจะเกิดเป็นพรหมก็เอาหรือว่าจะกลับมาเป็นคนใหม่ก็เอาแต่ว่าเราไม่ต้องการลงอาวัยภูมิอันนี้ที่บอกว่านี่เป็นการป้องกันได้ชาติเดียวแต่ว่าทุกคนเ้าปฏิบัติในการป้องกันได้ชาติเดียวได้ไม่นานนักอารมใจเข้มข้นกน็สามารถป้องกันได้ทุกชาติ ถ้าป้องกันบายภูมิได้จุชาติก็มีโอกาสจะเข้านิพพานได้โดยง่ายมีวิธีปฏิบัติป้องกันชาติเดียวคือเอาชาตินี้ชาติหน้าจะเปยังไงว่ากันใหม่ก็ขอบรรดาญาโยมพุทธบริษัททหลายความดีที่ท่านทำเนี่ยท่านทำทุกอย่างเป็นความดีหมดอย่างการที่ท่านถวายสังฆทานสังฆทานนี่ก็มีอะไรสูงสูงมาก คนที่ถวายสังฆทานแล้วครั้งหนึ่งในชีวิตบุบาร,รมีของท่านจะต้องไปเกิดเป็นเทวดาและนางฟ้าชั้นที่ห้าที่เรียกว่านิมมานรดีแต่ว่าส่วนใหญ่ของคนที่ถวายสังฆทานมักจะไปเกิดบสนสวรรค์ชั้นดาวดึงสติวโลกทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าหลายๆคนหลายๆคนติดดาวดึง แต่ความจริงบาร,รมีจริงๆสูงกว่าดาวดึงดาวดึงเป็นสวรรค์ชั้นที่สองสวรรค์ชั้นนิมารดีเป็นสวรรค์ชั้นที่ห้าตามที่ตามระสูตรที่กล่าวไว้ในวิมานวัตถุในพระไตรปิฎกที่กล่าวว่ามีพี่น้องสองคนสมัยพระพุทธเจ้าเป็นผู้หญิงสำหรับคนที่ชอบถวายทานกับพระที่ท่านชอบใจ เกพระองค์ใดองค์หนึ่งก็ตามที่ชอบใจปฏิบัติถูกใจจะไหวทา,านกับเฉพาะอางค์นั้นเชืหรับน้องสาวก็จะถวายทานมั่งจะเอาแบบพี่สาวเอาแบบเฉพาะแต่ว่าพอดีพบพระอรหันเขา้าพระอรหันท่านแนะนําบอกว่าการถวายทานเฉพาะบุคคลโดยเฉพาะอย่างยิ่งพาาระอรหันเมียในสง์มากท่านไม่ปฏิเสธ แต่านบอกว่าการถวายทานก่พระอรหันร้อยครั้งมีผลไม่เท่ากับถวายทานแด่พระบัจเจพระพุทธเจ้าหนึ่งครั้งถวายทานแด่พระบัจเจพระพุทธเจ้าร้อยครั้งมีผลไม่เท่ากับถวายทานแด่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหนึ่งครั้งถวายทานแด่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหนึ่งครั้ง ขอโทษถวายทานสมเด็จสมานพระเจ้ารอยครั้งมีผลไม่เท่ากับถวายสังฆทานหนึ่งครั้งท่านบอกว่าการถวายสังฆทานมีอานิสงส์เลิศเป็อนอานิพิเศษฉะนั้นโยมอยากจะทําทานให้มีผลมีผลมากก็จงถวายเป็นสังฆทานท่านบนนั้นก็บอกว่าถวายสังฆทานทำยังไงท่านก็บอกว่าไม่มีไม,ไม่ไม่ต้องมีวิธีกรรมเป็นแต่เพียงว่าท้าบพระนั่งอยู่องค์เดียว นำของก็ปถวายบอกว่าของนี้ถวายเป็นสังฆทานพระก็จะไปใช้ในรูปของสังฆทานถ้าคว่าพระนั่งอยู่ตั้ง่สี่องค์ขึ้นไปไม่ต้องพูดอะไรเลยแต่ว่าอย่างพวกเรานี่ญาติโยมุทธบริษัทนํนำมาถวายเนี่ยจะมาทราบแล้วว่าเป็นสังฆทานเนี่ยก็ไม่ต้องบอกในโยมผู้หญิงก็ถวายตามนั้นถวายทุกครั้งเป็นสังฆทานหมด ปรากฏว่ามาตายจากความเป็นคนสองพี่น้องพี่ก็ตายน้องก็ตายคนพี่ไปเกิดเป็นนางฟ้าบนสวรรค์ชั้นดาวดึงสติวโลกมีนางฟ้าเป็นบริพานหลายพันคนมีวิมานแผวพาวิาว็นแก้วเป็นทองเรียับสำหรับน้องสาวตายจากความเป็นคนไปเกิดเป็นนางฟ้าชั้นนิมมานารีชั้นที่ห้าอยู่มาวันหนึ่ง ปรากฏว่าต้องสาวมาเยี่ยมพี่สาวพี่มันยืนคุยกันพระอิทนทร์เห็นเข้าเห็นว่าน,นางฟ้าที่ไหนมาแปลกประหลาดมีรูปร่างสวยงามเป็นพิเศษมีเครื่องดับแปวงราวแสงสว่างก็มาอันเมื่อสองพี่น้องจากกันไปแล้วท่านก็ไปถามพี่สาวที่อยู่ชั้นดาวดึวงถามว่าใครมาคุยกับเธอ ท่าก็บอกว่าคนที่มาคุยนั่นคือพี่สาวไอ้คุณน้องสาวเวลานี้ไปอยู่ชั้นนิมานาดีเพราะเธอถวายสังฆทานก็เป็นนั้นว่าการถวายสังฆทานมีอานิสงส์งมากเป็นพิเศษให้าญาติโยมติดใจในสังฆทานก็สามารถจะกันนรกได้ในครั้งหนึ่งจะเอาอย่างนี้ดีกว่าเอาให้มันแน่นอนคือตั้งใจยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าด้วยความจริงใจ ในหมายคว,วามวันนึกถึงพระพุทธเจ้าไว้เป็นอารมณ์คําว่าเป็นอารมณ์เนี่ยก็มันจะหมายความว่าต้องทั้งวันกินข้าว,ไม,ไ,าวไม่นึกถึงก็ได้ชาวจาระปัสสะไม่นึกถึงก็ได้จะนึกถึงก็ได้ตามใจชอบแต่ว่าตื่นมาใหม่ๆหด็กก่อนหลับตั้งใจนอบนอ้อมคือน้ำมันการไหว้นึกถึงพระพุทธเจ้าดึกกางตั้งใจไหว้แท่นด้วยคือความเคารพหรือว่าถ้าจเจริญกรรมาฐานให้จเจริญพุทธานุสติกกรรมาฐาน นึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์อย่างที่เราฝึกมโนยิทธินี่ก็เป็นพุทธ,ธานุสติถ้าก่อนที่ทําอะไรทั้งหมดครูต้องแนะนําให้นึกถึงพระพุทธเจ้าหรือพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งอันนี้เป็นพุทธ,ธานุสติแต่ว่าใช้กําลังเป็นอาิญญาการนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งของคนที่ไม่เคารพพระพุทธเจ้าเลยอย่างรับ ยังกับพรามอาทิตนอาทิตนะกะปุปกะพรามเขาใจกูลน,นี้เขาเป็นอาจารย์ของพรามเขาไม่ครบพุทธศาสนาเพราะเล่าเยอะๆมือก็ไม่ไหวบายก็ไม่เคยใสเทศก็ไม่เคยฟังต่อมาลูกชายเขาป่วยไข้ไมาสบายในเมื่อมันไม่หายมีทุกขเวทนามาก ยังมีความรู้สึกว่าความเป็นมหาจัษถีทรัพย์สิงก็พ่อไม่มีความหมายพ่อแม่ไม่มีความหมายหมอไม่มีความหมายเพราะไม่ได้ช่วยเราหายจากโรคโรคมาเข้าต่อมาเขาก็นึกถึงพระพุทธเจ้าคิดว่าเขาลือกันว่าพระสมณะโคดมในใจดีช่วยเรื่องทุกข์ของคนได้ยังนึกในใจว่าขอพระสมณะโคดมมาช่วยห,หายโรค ขณะที่นึกอยู่อย่างนั้นนั่นเองก็บังเอิญเขาตายเวลานั้นเมื่อตายจากความเป็นคนก็ไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงสติวโลกมีนางฟ้าหนึ่งพันเป็นบริวารมีทองคำมีวิมานทองคำเป็นที่อยู่ถ้ามีต่างหูเกลี้ยงไม่มีเครื่องประดับจึงและยังมีนามว่ามัตต่กุณฑลีเทพบุตรแลปลว่าเทวดาเทพบุตรผู้มีต่างหูเกลี้ยง ต่อมาพ่อกับลูกพบกันเขาเล่าลลรัดรัดไปในเวลาจำกัดลูกก็นแนะนําพ่อบอกให้ทําบุญในาศาสนาพระสมณโคดมเธอได้เป็นเทวดาแล้วพ่อก็มีความมั่นใจว่เห็นอย่างนั้นยังไม่เฝ้าองค์สมเด็จพระจอมไตรไปถึงก็ถามว่าพระสมณโคดมคนที่นึกถึงชื่อท่านอย่างเดียวไม่เคยยกมือไหว้ ไม่เคยไปเคยยกมือไหว้แล้วก็ไม่เคยใส่บาตรไม่เคยฟังเทศตายแล้วเป็นจะไปไปเกิดบนสวรรค์มีไหมพระพุทธเจ้ากกล่าวว่าคามณะดูก่อนตามคนที่ไปเคยไหว้ยกมือไหว้แต่ถาคตไม่เคยใส่บาตรไม่เคยฟังเทศนึกถึงชื่ออย่างเดียวตายแล้วไปเกิดเป็นสวรรค์ไม่ใช่นับร้อยนับพันนับถึงโกรธ ท่านก็ถามว่าเมื่อเช้านี่เคอพบแล้วใช่ไหมฟังก็ยอมรับว่าพบแล้วหลังจากนั้นองค์สมเด็จพระบาทีิแก้วจึงได้เรียกมัแตกุณฑลีเทพบุตร,รให้มาพร้อมวิมานในเมื่อวิมานก็เทวดาล,ลอยมาเทวดาก็มาด้วยคนก็แตกตื่นตกใจกันดีใจมากไม่เคยเห็นเทวดาไม่เคยวิมานพอวิมานลอยเข้ามาใกล้มัแตกุณฑลีเทพบุตร,รจึงลงจากวิมานมาเฝ้าองค์สมเด็จพระจอมไตรกราบที่เท้า หลังจากนั้นพระเจ้าก,ก็ทรงเทศพอเทศจบเธอได้เป็นพระโสดาบันโรงความว่าถ้าญาติโยมพุทธบริษัททุกคนไม่ต้องการให้ลงนรกในชาตินี้แต่ชาติหน้าไม่ทราบเพือน,นนะเอากานในชาตินี้ไว้ก่อนให้ตั้งใจนึกถึงพระพุทธเจ้าไปอนุสติก็ตามนึกถึงไว้ด้วยความเคารพอย่างนี้เวลาใกล้จะตาย กำลังใจที่นึกถึงพระพุทธเจ้าจะรวบรวมไปสมาธิจะเห็นภาพพระพุทธรูปพระพุทธเจ้าอย่างนี้ทุกท่านจะไม่ลงนรกต่อน,นี้ไปก็ขอแนะนำการปฏิบัติพื่กรรมฐานการปฏิบัติพื่กรรมฐานหมดที่ปฏิบัติกัรนี่เป็นหมดที่สามเร่กรรมฐานจริงๆในพุทธศาสนาหลักใหญ่มีสี่สิบมีสี่สิบกอง แล้วก็ถ้าจัดเป็นหมวดก็ได้สี่หมวดคือหมวดที่หนึ่งเรียกว่าสุขาวิปัสสโกหมวดนี้ปฏิบัติกันทั่วไปหมวดนี้ไม่มีความเป็นทิพย์หูเป็นทิพย์ก็ไม่มีตาเป็นทิพย์ก็มีไม่เห็นผีไม่เห็นเทวดาไม่เห็นนกสวรรค์แต่ว่ามีฌานได้เป็นพระอริยเจ้าได้จะไม่มีความเป็นทิพย์หมวดที่สองเรียกว่าเตวิโชหรือวิชาสาม หมวดนี้ฝึกอันดับแรกต้องได้ทิฏฐิภุยานก่อนคือเห็นสิวดาได้เห็นนรกได้เห็นสวรรค์ได้เห็นพรหมได้เห็นสิ่งในรี้ลับได้แล้วต่อไปก็ต้องฝึกปุเพนิวาสามุญานคือระลึกชาติได้โดยไม่จํากัดถ้าต,ต่อนนั้นเป็นไปเป็นพระอรเดียเจ้าเรียกว่าวิชาสามหมวดที่สามเรียกว่าชะลพะิญโยคยือิัญญาหก หมวดนี้มีความเป็นทิพย์ด้วยสามารถเป็นส่วนสถานที่นั้นๆด้วยอย่างที่จะฝึกกรรมนี้เราอันดับแรกครูก็จะนําแนะนําให้ไปพระจุลาโมนีเจดีสถานที่อยู่ที่สวรรค์เช่นดาวดึงหลังจากนั้นบรรดาญาโยมพระสตฆ์ถ้ามีกําลังใจเข้มแข็งก็จะพาไปไปแดนนิพพานที่เ็เรียกว่านิพพานศูนบ้างไม่สุนบ้างวันนี้ท่านไม่ก็จะหมดสงสัยถ้าปฏิบัติได้นะ และหมดที่สี่ที่วิสมิทายานมีความฉลาดมากขอแนะนำหมวดที่สามหมวดที่สามที่บรรดาญาโยมพุทธบริษ,ษ,ษัทกำลังจะปฏิบัติกันอยู่นี้เรียกว่าฉลพิญโยคือเปรพิญญาอันดับแรกบรรดาท่านพุทธบริษ,ษ,ษัททุกคนจะต้องได้ทิพยานก่อนทีนี้การปฏิบัติ ส่วนใหญ่เขบรดาแทนพระธริษัทบอกว่าปฏิบัติอยู่ที่วัดเนี่ยมันดีเพอกลับไปถึงบ้านปรายก็สลายตัวบ้างเสือไปบ้างอะไรบ้างเป็นต้นทั้งนี้ก็ขอให้ทราบผลการปฏิบัติถ้าการปฏิบัติจะทรงตัวได้จริงก็คือหนึ่งทุกคนต้องมีศีลบริสุทธิ์ศีลเนี่ยสำคัญมากถ้าศีลไม่ทรงตัวสมาธิก็สลายตัว จะเป็นสินห้าก็ได้เป็นสินไปก็ได้เป็นกบฏสิบก็ได้อะไรก็ได้ตามใจชอบต้องทรงสินให้บริสุทธ์เมื่อสินริสุทธิ์แล้วกาลังจิตสะอาดสมาธิก็เกิดสินกับสมาธินี่คู่กันมันโยงกันหมดเมื่อสมาธิเกิดแล้ววิปัญญาหรือแบบวิปัสนาญาณก็เกิดจะรวมความว่าสินสมาธิปัญญาทั้งคู่คู่กันไป นี่วันนี้บรรดาท่านบุตรเป็นัตหลายอันดับแรกวิธีปฏิบัติให้รู้ลมให้ใจเข้าออกคือว่าเวลาให้ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเข้าเวลาให้ใจออกรู้อยู่ให้ใจออกให้ใจเข้ายาวหรือสั้นให้ใจออกยาวหรือสั้นก็รู้ แต่ว่าเวลารู้นี่สบรรดายาโยมทุกคนจงอย่าบังคับร่างกายบางทีร่างกายให้ใจเบาเรามีความรู้สึกน้อยเลยบังคับให้ร่างกายให้ใจหนักหนักอันนี้ไม่ถูกต้องจิตจะหงส์ซานร่างกายจะให้ใจเบาจะให้ใจหนักเป็นเรื่องของร่างกายแต่ว่าเอาจิตใจคเข้เไปรับทราบว่าเวลานี้ให้ใจเข้าวเวลานี้ให้ใจออก อย่างนี้ถือว่าจิตมีสมาธิในอนาปานุสติกรรมฐานต่อไปอันดับที่สองเมื่อทรงกำลังใจได้พอสมควรก็ภาวนาตามคือเวลาให้ใจเข้านึกตามวนะมะให้ใจออกนึกตามมาพระทะนะมะพระทะนี่เป็นธาตุสี่ในกรรมฐานสี่สิบเป็นกรรมฐานของพระพุทธเจ้ามันยังม่มีใครสร้างขึ้น ก็ถือว่าถ้าเราปฏิบัติตามที่พระเจ้าสอนทุกอย่างก็เป็นพุทธานุสติที่เป็นเ,เรียกว่าเป,เ,ปเป็นเป็นการปฏิบัติตามตอนนี้เวลาให้ใจเข้านึกวัน,นะมะใ,ใจออกในพระทะล่อยจามใจสายใจ,จสบายเวลาฝึกจริงๆครูคจใจภาวนาประมาณสิบนาที ขณะที่ญาโยมภาวนาอยู่นี้จงอย่าอยากรู้อยากเห็นอะไรเป็นขาดถ้าอยากรู้อยากเห็นก็เวลานั้นจิตจะพุ่งสัน้นเพราะความเป็นทิพย์ยังไม่เกิดตอนนี้เวลานี้คือมีความต้องการให้จิตทรงตัวหลังจากครูให้ภาวนาประมาณสิบนาทีแล้วต่อไปครูก็ค่อยจะเข้าไปแนะนำ ครูก็คือคนที่ไปนั่งข้างหน้าและนั่งกลางวงถ้าเป็นวงก็มีคนเขาไปนั่งกลางวงขณะที่มีคนเขาไปนั่งกลางวงตอนนั่งขอทุกคนโปรดทราบว่าเขาจะไปแนะนําตอนนั้นงขอญาโยมทั้งหมดเลิกภาวนาไม่ภาวนาเลยและลมหายใจเขาออกก็ไม่สนใจปล่อยต่างสบาย แต่ว่าเอาจิตใจเอาหูไปตั้งใจฟังคําแนะนําของผู้แนะนําผู้แนะนําเขาจะแนะนําในการตัดก,กิเลสเวลานั้นถึงไม่เราจะตัดก,กิเลสไม่ได้แต่จิตใจจะหูตั้งใจฟังใจตั้ง,ต,ง,ต,งตั้งใจสำเนียกกระแสธรรมะขณะนั้นจิตของท่านยังว่างจากกิเลสเมื่อจิตว่างจากกิเลสความสอ,อายก็จะมีขึ้นตอนนี้ ในการฝึกอย่างนี้จะต้องได้ทิพย์ยานก่อนคําว่าทิพย์อพยานเขาบรรดาญาโยมบริษัทโปรราปจงอย่าเข้าใจว่ามีลูกตาเป็นทิพย์อันนี้ไม่ใช่ถ้าจะมีลูกตาเป็นทิพย์ต้องมีร่างกายเป็นทิพย์อย่างเทวดานางฟ้าอย่างพรหมนี่ถ้ามีร่างกายเป็นทิพย์ตายท่านก็เป็นทิพย์พวกเรามีร่างกายเป็นเนื้อตาเป็นเนื้อเป็นทิพย์ไม่ได้ <c oughs> เมื่อตาเป็นทิพย์ไม่ได้ก็ต้องอาใช้อาศัยใจเป็นทิพย์ที่เรียกว่าทิพย,ยานคําว่าทิพย,ยานแปลว่ามีความรู้สึกทางใจคล้ายตาทิพย์อันนี้ต้องจําให้ดีนะเวลาปฏิบัติถ้าเฝือแล้วก็จะไม่ได้ผลคําว่าทิพย,ยานแปลว่ามีความรู้สึกทางใจคล้ายตาทิพย์ถือความรู้สึกเป็นสำคัญ ไอ้ความรู้สึกทางใจคุณญาติโยงพุทธบริษัทที่ปฏิบัติกันมาก็ไม่ได้ย่อมได้ไม่สมานเสมอกันบางคนจิตสะอาดน้อยความเป็นทิพย์ก็เกิดน้อยจะมีแต่ความรู้สึกทางใจอย่างเดียวจิตไม่เห็นภาพถ้าท่านที่จิตสะอาดปานกลางมีความรู้สึกแล้วจิตเห็นภาพแต่ไม่ชัดเจนนะัก ท่านที่จิตสะอาดถึงที่สุดเมื่อมีความรู้สึกแล้วจิตเห็นภาพชัดเนจนแจ่มใสามากก็ในที่สุดก็ถือว่าถือความรู้สึกเป็นสําคัญถ้าความรู้สึกเกิดขึ้นอันดับแรกแครั้งแรกให้เชื่อทําทีว่านี่ถูกต้องแล้วมันจะไม่ผิดถ้าหากว่าครูก็เห็นว่าความเป็นทิพย์ของจิตมีพอสมควรในกลุ่มนั้นจะมีใครสักคนท้องโกตาม เขาก็จะหยุดแนะนําหลังจากนั่นครูเ็าจะถามถึงความรู้สึกถามว่าเวลานี้มีความรู้สึกว่ามีผู้ใดมาอยู่ข้างหน้าบ้างคำถามของเขานี่ให้ทราบว่าเขาไม่ได้ถามถึงตัวเขาเขาถามถึงเทวดาเรื่องนางฟ้าหรือพรหมที่เรื่อพระอริยเจ้าที่ท่นานสงเคราะห์ท่านมามากถ้ามีความรู้สึกว่ามีให้ตอบทันทีว่ามีอย่ายั้งตัว ไม่ต้องกลัวผิดให้ถือว่าเรากำลังเรียนไม่จะมาสอบกันถ้าเราถามว่าท่านที่อยู่างหน้าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายแล้วนี่ความรู้สึกคนในวงอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้ไม่จําเป็นต้องตามคาถ้าเหมือนกันก็ตอบเหมือนกันถ้าไม่เหมือนกันก็ตอบตามความรู้สึกของตัวเองถ้ามีความรู้สึกว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายตอบตามความรู้สึกนั้นเขาถามว่าแต่งตัวส really ีอะไรเราก็ตอบตามความรู้สึก ถ้าครูถามต้สามระดับนี้ตอบถูกครูก็มีความมั่นใจว่ามีสภาพแจ่มใสพอหลังจากนั้นครูก็อาจจะให้ซักซ้อมให้แนะนำในการตัดก,กิเลสอีกครั้งหนึ่งเพื่อจิตสะอาดมากขึ้นต่อจากนั้นไปครูก็จะนำแนะนำให้ไปพระจุลามุนีเจดียสถานซึ่งตั้งอยู่ที่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงเป็นที่นมัสก,กรารของเทวดาระกมทั้งหมด จัดตรงนั้นจะเห็นพระพุทธเจ้าพระอราหาันตเทวดากรมจมเห็นความสวยสดงงามของสวรรค์ชั่นดาวดึงแล้วก็หลังจากนั้นเขาจะพาปณิพานนี้สำหรับคนใหม่นะสำหรับญาติโยมและเด็กๆที่ได้แล้วแต่ว,วันนี้่วนกันก่อนตั้งแต่น,นี้ไปตั้งใจกำลังใจตามนี้ ให้มีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าความเกิดในมนุษย์โลกมันเต็มไปด้วยความทุกข์ความหิวก็ทุกข์ความกระหายก็ทุกข์ความป่วยไข้ไม่สบายก็ทุกข์ความปราถนาไม่สมหวังก็ทุกข์ความตายก็ทุกข์ในเมื่อมนุษย์โลกมันทุกอย่างนี้แล้วก็เราไม่ต้องการกลับมาเกิดมนุษย์โลกต่อไปนี่เราก็มองไปดูสวรรค์กับพรมโลก สวรรค์ก็ดีพรหมโลกมีแต่ความสุขอย่างเดียวไม่มีทุกข์แต่รู้ว่าสวรรค์กับพรหมโลกนี่ก็มีความสุขไม่นานถ้าหมดบุญวาสนาบารมีก็ต้องกลับมาเกิดใหม่มีทุกข์ต่อไปดินแดนที่จะมีความสุขจริงก็คือนิพพานสวรรค์ก็ดีพรหมโลกก็ดีที่พายก็ดีเราก็พบมาแล้วหายสงสัยแล้ว ตอนนั้นไปก็ตัดสินใจว่าถ้าเราตายเมื่อไรเข้าปนิพานเมื่อนั้นหลังจากนั้นก็รวบรวมกำลังใจภาวนาหายใจเข้านึกวา่าะมะจะออกเดินพะทะและตั้งใจจับพระรูปโฉมพระองคอง์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ชัดเจนแจ่มใสต่างกำลังอย่าลืมว่าการปฏิบัติแบบนี้เป็นพุทธานุนิกรรมฐานแต่ใช้กำลังของมโนยิทธิกำลังของปัญญามีพระพุทธเจ้านำ ถ้าเราแล้วก็จิตใจไปตั้งไว้ที่นิพพานตอนนั้นไปแ้้ครูอาจาย์เข้าไปสอบซ้อมไปแนะนาไปฝึกซอ้อมจะมีการคล่งองตัวและมีสภาพแจ่มใสามากถ้าตอนนี้ไปขวดาญยาโยงพุทธรริษัทหลายหันหน้าไปทางพุทธรูปตั้งใจสมาทานศีลธรรมาใจมังกรฐานก็เปลี่ยนทื่อไว